ทำไมแอลกอฮอล์เนี่ยถึงไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ทุกเชื้อนะคะ เพราะว่าหลักการฆ่าเชื้อของแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือเขาจะไปออกฤทธิ์ตรงบริเวณเปลือกหุ้มของเซลล์ไวรัสค่ะ เชื้อโรคแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีลักษณะไม่เหมือนกัน บางตัวเนี่ยเขาจะมีเปลือกหุ้มเซลล์ แต่บางตัวก็ไม่มีเปลือกหุ้มเซลล์นะคะ ในไวรัสหรือว่าแบคทีเรียที่มีเปลือกหุ้มเซลล์เนี่ย ตัวแอลกอฮอล์ค่ะจะไปทำลายบริเวณเยื่อเปลือกหุ้มเซลล์นะคะ ทำให้เกิดมีรูรูๆนะคะ แล้วก็แตกออก ทำให้โปรตีนที่อยู่ข้างในเซลล์ของพวกไวรัสพวกนี้เนี่ยออกมาข้างนอกไวรัสก็เลยตายค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าในกลุ่มที่เป็นไวรัสที่ไม่มีเปลือกหุ้มเซลล์นะคะ ก็จะไม่สามารถฆ่าได้โดยแอลกอฮอล์ค่ะ ไวรัสที่เรารู้จักกันดีนะคะ ที่มีเปลือกหุ้มเซลล์เช่นโควิดไข้หวัดใหญ่นะคะ กลุ่มนี้มีเปลือกหุ้มเซลล์ ดังนั้นเนี่ยใช้แอลกอฮอล์เจลฆ่าได้ดีค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นไวรัสที่เรารู้จักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีเปลือกหุ้มเซลล์นะคะ เช่นโนโรไวรัสนะคะนะเอนเทโรไวรัสที่ทำให้เกิดตัวมือเท้าปากนะคะ โรตาไวรัสนะคะ ไม่มีเปลือกหุ้มเซลล์ทำให้เราไม่สามารถใช้แอลกอฮอล์ฆ่ามันได้นะคะ